03 จะลงเกมได้นะครับ
อะไรอ่ะ DDT 360
ส่วน Android ลงได้เลยนะครับ
ของใหม่เต็มเลยของ
เฮ้ย
ไหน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 ของใหม่เต็มเลยอ่ะไหนดูซิดูดีดูด
ใหม่เต็มเลย ของใหม่เต็มเลย
ไหนีอ่ะ
ไหนดูดีดูดี
มีอาวุธใหม่ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมีของแบบเป็น Legendary สีส้ม
มีแป้งผีด้วยเหรอ
เฮ้ยจริงอ่ะ
เออโอ้ยผมใช้เชนซอนะ
เฮ้ยมีแป้งผีมีแป้งหัวแมวด้วย
แป้งผี
เอ้ยเท่อ่
ที่เพิ่มมานะ
แล้วประเด็นคือหัวแมว
ะ
จะเป็น
เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นโฮโลแกรมอ่ะ
ฮะโฮโลแกรมเลยเหรอ
ใช่เพราะว่ามันในตัวมันจะไม่มีเห็นนะคะแต่ว่าในสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ยเท
ไม่มีแป้งซอมบี้ด้วยดูดิ
่
ไม่ต้องบอกว่าไอ้ skin ที่เขาเพิ่มมาใหม่อ่ะ
ครับ
ถ้าใส่ครบเซตอ่ะมันจะมีเอฟเฟกต์
โอ้
จอห์นวิกด้วยอ่ะ
ออฟนี่ไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ skin จอห์นวิกมาสักพักแล้วครับ
เนี่ยลองกดเป็นซอมบี้มีเอฟเฟกต์ด้วย
ใช่ใช่
หนูไม่ได้เลื่อนลงมาข้างล่างเลยโอ้ยเจ๋งอ่ะ
คือ อย่างที่หน้าจอผมนะตอนนี้ก็จะเป็น skin ที่เป็นแป้งเซตปืนก็จะมีโฮโลแกรมที่เป็นตัวแมวอยู่ด้านบนนะบนหัว
ครับ
ต่อไปก็จะเป็นอีกอันนึงก็จะเป็น skin เรื่องของตัว
อุ้ย เออจริงด้วยว่ะถ้าใส่ทุก
เหมือนฆาตกร ตัวนี้
อย่างถ้าใส่ทุกอย่างครบเป็นเซตนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มด้วยนะครับ
ครับผม
เนี่ยฮะตอนนี้ผมมีเอฟเฟกต์เพิ่มด้วยไปแล้วแป๊บแป๊บไปแล้วแป๊บแป๊บเฮ้ยเขา
ผมเป็นยมทูตแล้วกัน
ขอเป็นซอมบี้
อ่ะแล้วมันมีแค่3อันแล้วกูเป็นอะไรได้มั่งอ่ะ
จองเนี่ย
อ้าว
จอนวิกก็ได้
จองดิจองดิจองไม่จองก็อดนะ
นี่เป็นยมทูต
โอ้ skin แล้วพอพี่ตีเห็นหน้าจอพี่ตีไง
อุ้ยงั้น เขาเป็นแป้งสายนี่ดีกว่า
สายผสมอ่ะ
สายเดี๋ยว เฮ้ย
ได้เดี๋ยวพูดเอาเลย7905โอเค เอาภาพเกมขึ้นนะเอาภาพเกมขึ้นนะ
ผมเป็น
ไหนดู มาลองดูก่อนตาหนึ่ง
หนูเป็นซอมบี้
คนหน้าลอยครับ
แล้วทำไมแกไม่เข้า
ส่วนลาเฟสเป็นส
ไม่เข้าอยู่แล้วต้องกูออกี
OS ใช่ไหม
ให้พี่นัทออกก็ได้ไหม
เล่นกันมาเล่นกันมาเล่นกันมา
อันไง
ผมเป็นสาวหน้าเทาไป
เออ
เขาเรียกว่าหน้า
เขาเรียก หน้าลอย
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 หน้าลอยลงพื้นผิดเบอร์
สาวหน้าลอย
เอา
เอา
ใครหา
ใครอ่ะ
ของผมเนี่ยเดี๋ยวผม ไม่รู้เขาแก้ยังนะเดี๋ยวดูนะ
นั่นน่ะดิใครหา
ผมหา นี่นะ แล้วก็เลื่อนไปเลย
อ่าฮะ
ดูไปแล้ว
เฮ้ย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 เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอ
แอบไป มึงทำให้มันสว่างกว่านี้ได้ไหมเนี่ยไอ้น็อต
แบตจะหมดไง
ไหนดูเด้ เหลืออีก10กว่าวิ เหลืออีก10กว่าวิ
สุดยอดที่ซ่อนแห่งปี
แต่ก็ตีมั่วเหมือนเดิม
หนูแอบแล้ว
แม่แอบยัง
หนูยืนอยู่ตรงที่แอบแล้ว
โอเค
เนี่ยใครเป็นผู้
ฮะแป้งโดนเหรอ
แป้งโดนแล้ว
โอ
ใช่หนูโดน
้
ทำไมนะอ๋อโอเค
แป้งเป็นขอนไม้
เฮ้ยหนูรู้แล้วเพื่อนเราคือใครหนูจะเปิดโปงเพื่อนตัวเอง
ไอ้พุ่มไม้โดนแน่ เสียน นิ่งเลย
เสียมันนิ่งอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนว่ะ
ไอ้พุ่มหนูใจ
เฮ้ยอย่าเรียกกันดิ
เอาแล้วเซียนว่ะ สติยังไง
หนูจะไม่ยอมตายคนเดียวแน่หนูจะลากเพื่อนมาตายด้วย
<laughs> อ้าวทำไมแป้งโดนอีกแล้วเหรอ
หนูโดนหนูตายเมื่อกี้หนูโอ้โหหนูอุตส่าห์ไปแอบในแอ่งน้ำอ่ะ
เมื่อกี้ไม่ ไม้อะปล่อยของมาหลอกอ่ะเมื่อกี้
อ้าวเรียบร้อย
เหลือคนนึงไม่เหลือสองคน
เฮ้ยเขาจะเปลี่ยนคืนแล้วเขาจะเปลี่ยนคืนแล้ว
เหลือพี่นัท
เอามือ
หายเจอครับหายเจอครับ
กับเซียนว่ะ
เอ้ยหาไม่เจอแล้ว
มึงดูที่เซียนเป็นอะไรมึงดูจอเลย
เฮ้ย
พี่เป็นเหตุหรือเปล่า
เอฟเฟกต์เคียวอย่างเท่อะ
ใช่ใช่
โอ้
อ้าว
ย
ว้า
เรียบร้อย
เอ้ย
ย
โอ้โห
จะไปไหนจะไปไหน
ยังเหลือยังเหลือยังเหลือ
อุ๊ย
จะบอกว่าของในเกมนี้จริงๆเขาน่าจะแบบเพิ่มมดมาให้เราเนาะเป็นมดอะ
มด
มดเหรอ
แบบตัวเล็กๆอะ
แค่ต้นไม้ก็หายากแล้วอ้าว
นั่นไงโอ้สุดยอด
แม่งตึงอ่ะ
โคตรโหด